ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านณขณะนี้อาตมาอยู่ที่บริเวณกำแพง นะกำแพงแก้วที่ล้อมรอบปราสาทบ้านเบญนะตำบลหนองอ้มเนี่ยแหละนะ อาตมาอยากให้ญาติโยมได้เห็นว่ามันสูงกี่ชั้นญาติโยม ในหินศิลาแลงนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถึงหกชั้นโยม หินศิลาแลงไม่ใช่ก้อนเท่าตัวมดนะโยมนะมันก้อนใหญ่มากกว่าแต่ละชั้นแต่ละชั้นจะเอามาตั้งได้มันหนักแค่ไหน ดังนั้นแล้วกำแพงเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการป้องกันอันตรายที่จะมาทำร้ายจะมาทำลาย เหมือนกันถ้าเรารู้จักสร้างกำแพงของใจกำแพงใจนี้เป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์ปกป้องสิ่งที่เป็นอันตราย เข้ามาทางตาพึงพอใจเข้ามาทางหูเข้ามาทางจมูกเข้ามาทางลิ้นเข้ามาทางกายสัมผัส สร้างสิ่งที่ปกป้องขึ้นมาคือความสำรวมของจิตใจความระมัดระวังของจิตใจที่ได้จากการทำสมาธิแล้วก่อเกิดซึ่งสติก่อเกิดซึ่งปัญญา เมื่อมันเข้ามาทางตาปุ๊บชอบใจเอ๊ะมันจะก่อให้เกิดความทุกข์ไหมในสิ่งที่จะกระทำลงไปดังนั้นสร้างกำแพงใจให้ดีแม้ว่าในทุกๆครั้งที่เราได้ทำสมาธิมันจะหนักมันจะขี้เกียจมันจะเหนื่อยแต่ลองนึกดูว่ากำแพงนี้มันก็หนักเหมือนกันในการสร้างแต่เมื่อก่อร่างสร้างขึ้นมาแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นของความหนัก ของความเหนื่อยของความขี้เกียจที่จะต้องสร้างแต่เมื่อสร้างจบครบรอบมันสวยงามมันอยู่ได้นานแสนนานญาติโยม จึงได้เป็นแง่คิดว่ากำแพงของใจเมื่อเราได้ก่อร่างสร้างชนะขี้เกียจชนะความเหน็ดเหนื่อยชนะไม่อยากทำแล้วเมื่อมองกลับหลังมาแล้วก็โอ้โหกำแพงนี้สวยงามปกป้องชีวิตจิตใจได้อย่างดีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร